จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีเนื่องในวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีวางพวงมาลาและสดุดีวีรกรรมดวงวิญญาณทหารอาสาชาวพระนครศรีอยุธยาและของชาติเนื่องในวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ดวงวิญญาณทหารหาญของชาติไทย
ที่บริเวณอนุสาวรีย์ทหารอาสาหน้าโรงงานซ่อมยางกองโรงงานซ่อมสร้างรถยนต์ทหารศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพวุธกรมสรรพวุธทหารบกตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่สูญเสียชีวิตในสงคราม ได้รับชัยชนะอันเด็ดขาด ผลแห่งสงครามที่ประเทศไทยได้รับมีหลายประการมีอยู่บ้าง
การจัดพิธีดังกล่าวเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมดวงวิญญาณของทหารอาสา
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ชาวพระนครศรีอยุธยาและของชาติที่เดินทางไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งณทวีปยุโรปแสดงความกล้าหาญและเสียสละจนเป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศเป็นการสร้างเกียรติภูมิและยังประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติสืบมาจวบจนปัจจุบันมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้สูญเสีย
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในการนำของนางสาวพจนาถพจนา
พระนครศรีอยุธยาพร้อมส่วนราชการร่วมพิธี